สวัสดีค่ะมัน จมอีกแล้วพี่น้อง แล้ว โอ้ยตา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 ย โอ้ มีความโมโหหรือเปล่านี่ฮะ ปฏิโท คุณคุณ ไปแล้ว นะ เต้ ต้องเอาไม้มาสักไว้ให้เหยียบไม่ได้ นี่ ผลงานเมื่อกี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสวัสดีมือฮ้อนฮ้อนสวัสดีมือเมื่อยเมื่อยค่ะ โอ้ย มันก็เป็นอีอย่างที่ทุลักทุเลค่ะอีหลีเด้อพี่น้องนี่ ป๋ากระจมแล้วเด้เนี่ย คุณบ่เป็นหยัง จมกะซ้ำ สิพากันอัน ลุเอาให้มันแล้วค่ะ จมเฮาก็มาซอยกันดันซอยกันอยู่เอาเนาะพี่พี่น้องค่ะเฮ็ดจังใดใดเนาะเฮ้อแต่ดีแต่ว่าอัน เฮาบ่ได้หวังเพิงแต่ว่าให้แต่รถไถซอยดันซอยดันนะไอ้โจย ก็พาอีน่ะอีนางงามสมเชงนี่มาซอยดัน ถ้าทารถไถล่ะพี่น้องเอ้ยงัดกันตายห่าเลย อันนี้ จมปั๊บ หัวหน้าก็บ่ได้ย่างไก่เนาะ มันก็ย่างมาซอยอยู่ซอยดัน ไปเย้ย ไปเย้ยยกยก อ่าเขาบอกว่าเทเลยปูเลยเพิ่นว่า เออเอา เทเลยปูเลยก็ได้ เออเอา ฮะ โอ้ เดี๋ยวป๋าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๋ามา เอาเลย เออนี่ ป๋าเทปูเลยป๋าเทปูเลย เทปูน เทปูน แน่ ว่าให้เทปูเลยดินมันแห้ง เทปูขนาดไหนแม่โคเขาช่วยดันนะวะ
กูก็ได้เสียดายมัน
โอ้ยหนอ ปัญญามนี่ก็แล่นยากไปอีกซะ ทั้งนั้นก็ ติดคือกัน แทรกกระบะด้วยไปเยอะแทรกกระบะด้วย นี่นะแทรกกระบะด้วย แน่แน่แน่ เอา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  เอาไป มึงไปทางไหนมึงก็ไปเอาเอาไป เออเอา แต่แต่สูสิเฮ็ด โอ้ บักคักคือกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อ เอองานปากบ่อนี่ถ้าผู้ใดถือหมูก็ดีไป เออผู้ใดถือกระดูกก็แทะกันไป อันนี้ก็บ่แม่นว่าหมูบ่แม่นว่ากระดูกเนาะ มันก็ต้องพลิกแพลงปรับ แต่ง เปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดหาไปตี้เนาะ เออ ปากร้องท้องหิวก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะทุกคนค่ะ เออ ไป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  ไอ้ที่ตีอย่างไรเที่ยวแถบฟ้าไทยเนี่ยฮะ โอ้ยเนาะ ประกอบซับหัวตาตาเป็นไรเหรอ ดินแห้งๆเนี่ยปูเลย ปูไว้เลยไม่เป็นไรแล้วค่อยดันเอาไหม ดินแห้งนี่นะ เอออันนั้นไว้นั่นแหละไม่ต้องไปเอาออกปูไว้งั้นแหละ ไอ้ดินนี่มันแห้งเอาปูลงไปเลย มื้อนี้ก็สิเมื่อยไปนำกันเบิดนี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ซอยกันคิดพินิจพิเคราะห์ไปตี้ละเนาะ เฮ็ดจังใดใดเนาะทุกคนค่ะ เฮ็ดไป เงินตัวเดียวค่ะเงินตัวเดียว กัดแขวทองเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ทำไมมันยากหายากแต่เนาะเงินนี่ อ้าวแต่สิจะได้แต่บาทแต่สลึงนี่ก็ได้ โอ้ย เศรษฐกิจ ก็แย่พอแรงแล้ว ขออนุญาตจมเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าข่อยเถอะเด้อ อืม เฮ็ดหาไปติ โอ้ยฮ้อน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 พี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง อ่ะ มื้อนี้ก็ สิประมาณนี้ล่ะทุกคนค่ะ เนาะอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่ง สายสีรถติด รถจม ขี้ตมหลาย เออ อย่าไปแนมมันค่ะทุกคนค่ะแนมให้มันเป็นแรงผลักดันเนาะ มันแรงผลักดันเฮาให้เฮาเฮ็ดให้เฮาสู้เฮาสร้างกันต่อไป เนาะ อาชีพนี้มันเลี้ยงเฮาเฮาก็ต้องพลิกแพลงดัดแปลง ปรับตัวให้มันเข้ากับมันเนาะแต่จังพ่อๆกันใหม่เด้อพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะก็ขอบคุณสุขคนที่เอามาเป็นกำลังใจเข้ามาอัน เว้าสู่กันฟังเนาะ เออแล้วก็รับฟัง รับฟังเจ้ผึ้งจ่ม เนาะเอาโอเคบายบายละเด้อ หากละคิดฮอด เอฟ ซี หลายหลายเด้อค่ะทุกคนค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อบายบายสวัสดีจ้า